นี่ครับพี่น้องแปลงผักที่ปลูกไว้ ที่นาพี่สาว หลังจากที่ว่าฝนตกนะครับ ตกแห้งครับพี่น้องตกหนักตกแบบหนาลงนาเลยครับ ตรงนี้ก็จะปลูกเป็นผักชีจีนนะครับหรือว่าหอมป้อม นี่ครับ ตรงนี้เป็นผักบัวครับพี่น้อง หอมบัวก็ปลูกไว้กินแล้วครับพี่น้องไม่ได้ปลูกหลายอย่างละแปลง กำลังจะขึ้นงามๆครับพี่น้องน้ำท่วม นี่ครับ น้ำท่วมหมดเลย ครับพี่น้อง น้ำท่วมหอมบัว ลอยน้ำเลยครับพี่น้อง ก็จะมีแตงกวาครับพี่น้องที่ปลูกไว้นี่ครับ แตงกวาจะรอดบ่เนาะครับพี่น้องแตงกวานี่ นะครับ น้ำท่วมหมดเลย เริ่มตายไปก็มีแล้วผมว่าท่วมไปสองมือแล้วครับ นะครับ เห็นหยังบ่ได้ครับพี่น้องจะเป้งน้ำออกกับเป้งบ่ได้ครับ เปิดน้ำออกก็ไม่ได้แต่แถวนี้จะดีเนี่ยจักหน่อยบ่ค่อยท่วมหลายครับ นะครับแถวนี้ก็ดีหน่อยนึงบ่ท่วมหลาย นี่ครับขึ้นมาช่วงนี้จะโน้นหน่อยนึงครับพี่น้อง ดีหน่อยนึง ผมก็จะปลูกไว้ในนี่แหละครับพี่น้อง คือว่าบ่ตัดฟางออกนะครับก็จะให้เพิ่นเท้าเครือไปน้ำฟางโลดผมว่า บ่คิดว่าฝนจะตกแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ไม่คิดว่าฝนจะตกแบบนี้ ตกคักตกแน่พี่น้องตกแบบ แบบที่ว่าหนาเฮ็ดนาเลยครับพี่น้องฝนมาแห้งครับ ผมก็จะปลูกไว้ในนี่แหละครับสำหรับ แตงกวา ก็จะปลูกไว้ประมาณเจ็ดสิบกว่าหลุมครับพี่น้องในนี่ครับ บริเวณนี้นะครับ ปลูกไว้ประมาณเจ็ดสิบกว่าหลุมครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง ปลูก หอมไว้ครับพี่น้องครับหอมปลูกไว้เพื่อกินครับไม่ได้ปลูกหลายข้างหลังก็จะเป็นผักชีจีนครับพี่น้อง แล้วก็จะมีไอ้ แตงกวาครับพี่น้องปลูกไว้ประมาณเจ็ดสิบกว่าหลุมก็สรุปกระน้ำท่วมเบิดครับพี่น้อง น้ำท่วมเบิดเลย แต่ว่ามันจะมีท่ออยู่หั่นครับพี่น้องมันปล่อยบ่ได้ครับเพราะว่าทางนา นาปูอานะครับมันจะดันกันแล้วคือว่าน้ำจะไหลได้แค่นี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับท่วมถึงนี่เลยครับพี่น้องนี่น้ำ ท่วมถึงนี่เลยแต่ว่าตอนนี้ท่อบ่ไหลแล้วครับพี่น้องไปเบิ่งตอนเช้านะครับน้ำท่อบ่ไหลแล้ว ก็จะไหลได้ซ้ำนี่ครับตกแห้งครับพี่น้องแบบย้ำนาเลยครับฝนตก ผมกะบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดจังไดครับพี่น้องมันปล่อยบ่ออกแล้วน้ำผมก็จะตักออกจากน้ำผักนะครับพี่น้องตักน้ำออกจากน้ำผักลองเบิ่งว่าเพิ่นจะรอดบ่รอดนะครับพี่น้อง ตักน้ำออกให้เพิ่น แต่สำหรับแตงกวานี่คิดว่าจะบ่รอดครับพี่น้องน่าจะได้ปลูกใหม่ผมว่าแตงกวา เพราะว่าน้ำเพิ่นบ่ลดแล้วนะครับแตงกวาจะต่ำจักหน่อยครับแต่ตัวนี้จะมีคูครับพี่น้อง ผมกับป้านคูขึ้นไหมแล้วก็จะตักน้ำออกลองเบิ่งครับพี่น้องว่าจะลดบ่ลดจะรอดบ่รอดเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ ก็จะตักน้ำออกนะครับพี่น้อง ตักน้ำออกให้ผัก นะครับ ลองเบิ่งครับพี่น้อง ดีกว่าบ่เฮ็ดหยัง เพราะว่าได้ปลูกแล้วก็เสียดายครับพี่น้อง ปลูกแล้วก็เสียดาย ถ้าบ่ตักออกก็บ่ได้ครับตักออกเพื่อเพิ่นรอดครับพี่น้อง จังใดก็ต้องลองเบิ่งแหละครับเพราะว่าได้ลง ลงทุนลงแฮงไปแล้วครับ แต่ว่าผักชีจีนเด้ครับพี่น้องผักชีจีนกำลังเกิดผักชีจีนเพิ่งจะเกิดครับพี่น้อง กำลังจะเกิดกำลังจะแตกพอดีน้ำมาท่วมก่อน แต่ว่าผักบัวนี่ยาวแล้วครับพี่น้องน่าจะ แข็งแรงอยู่น่าจะรอดอยู่ผมว่า ลองเบิ่งครับพี่น้องจะรอดบ่รอด นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ก็จะได้อยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็ดีก็บ่ตักออกครับพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งว่าเพิ่นถึกแดดนี่เพิ่นจะลดบ่ครับแต่ผมคิดว่าน่าจะลดยากอยู่ครับ เพราะว่าดินเพิ่นอิ่มน้ำครับฝนตกหลายมื้อครับพี่น้องนี่ครับ หอมบัวนะครับกำลังงามๆเลยครับพี่น้องน้ำท่วม แต่เบิ่งแล้วเพิ่นจะแข็งแรงกว่าอยู่ครับสำหรับหอมบัวนะครับ จะแข็งแรงกว่าไอ้ ผักชีจีนครับพี่น้องนี่ครับ เพิ่นก็ยังซึนๆอยู่นะครับบ่ บ่เป็นตาบ่เป็นตาตายนะครับถ้าฝนบ่ตกมาท่วมอีกรอบนะครับเป็นตลอดอยู่ครับหอมบัว แต่ว่าผักชีจีนนะครับพี่น้อง เบิ่งแล้วเป็นตลอดยากนะครับ ครับ กำลังจะเกิด กำลังจะงาม กำลังเกิดแต่ว่าผมเบิ่งแล้วนะครับเพิ่นน่าจะเป็นคล้ายๆกับกำลังจะเปื่อยครับพี่น้องนะครับ เพิ่นน่าจะถือน้ำแช่แล้วจะบ่เป็นตลอดครับผักชีจีนครับ เป็นลำต้นเปื่อยๆนะครับเพิ่นจะอ่อนนะครับต้นอ่อนครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวถ้าฝนเซาก็ต้องมาปลูกใหม่แหละครับพี่น้อง ตักน้ำออก ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ผมก็จะตักออกก็จะได้ซ้ำนี้แหละครับพี่น้อง ก็ร้อยเพิ่นถึกแดดถึกหยังเพื่อแดดออกมาถ้าฝนบ่ตกอีกก็ น่าจะรอดครับแต่ว่าหอมบัวนี่ผมว่าน่าจะโอกาสรอดจะหลายกว่า ผักชีจีนครับพี่น้องผักชีจีนนี่เบิ่งแล้วต้นเพิ่นจะ คล้ายๆกับว่าแช่น้ำเลยจะเปื่อยครับพี่น้องเปื่อยเร็วต้นอ่อน สงสัยจะได้ซื้อมาปลูกใหม่ละผมว่าพี่น้องสำหรับผักชีจีนนะครับกำลังเกิดงามๆก็บ่เป็นหยังครับธรรมชาติ เฮาก็คือว่าล่ะแล้วเฮาห้ามบ่ได้ครับพี่น้อง ธรรมชาติฝนสิตกฟ้าสิฮ้องแดดสิออกห้ามบ่ได้ครับพี่น้องก็ ทำใจไปแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็พาพี่พาน้องมา เบิ่งมาชมนะครับฝนตก น้ำท่วมแปลงผักครับพี่น้องแตงกอกแตงกวาก็ตายเบิดแล้วผมว่าน่าจะได้ปลูกใหม่ครับพี่น้องสำหรับแตงกวากับผักชีจีนจะได้ปลูกใหม่ หอมบัวก็รอลุ้นครับถ้าฝนบ่ตกมาอีกก็น่าจะรอดอยู่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้พี่ๆน้องๆบ้านเฮานะครับ หลายๆคนหลายๆจังหวัดนะครับหลายๆอำเภอที่ว่าถือฝนตกพายุเข้าเพิ่นเกี่ยวเข้านะครับเป็นช่วงเกี่ยวเข้ากับตากเข้าไว้ก็ จะลำบากจังหน่อยครับสู้ๆทุกคนครับพี่ๆน้องๆครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น้อยโคกกลางขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องๆครับ นี่แหละครับผักบัวนี่น่าจะรอดเปอร์เซ็นต์รอดหลายครับสำหรับผักบัว นี่ครับ แต่ว่าผักชีจีนน่าจะได้ปลูกไม้กับแตงกวาครับพี่น้อง เบิ่งแล้วน้ำบ่น่าจะลดง่ายครับพี่น้อง เพราะว่าดินเพิ่นอิ่มโตครับตกติดต่อกันสามมือครับพี่น้อง เมื่อวานนี้หนักแห้งครับพี่น้องฝนหนักแห้ง ลงหนักเลยครับเมื่อวานนี้เพราะว่าเพิ่นตกมาสองมือ ดินกะแบบว่าสองสามมือดินก็เริ่มอยู่โตเริ่มอิ่มน้ำครับพี่น้องเพราะดินอิ่มน้ำแล้วตกมาวันหนักๆก็คือว่าน้ำหงเลยครับพี่น้องแบบย้ำนาเลยครับ ครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับพี่น้องผู้ใด ถือพายุฝนงวดนี้เขานะครับ นี่ครับ